สวัสดีครับ พบกันนะครับวันหยุดวันนี้ก็ คันมือนะฮะคันมือยิกๆเลยครับ ก็ เห็นพระที่ที่เป็นข้อถกเถียงอะไรกันเยอะๆคนนั้นพูดอย่างคนนี้พูดอย่างนี่ผมก็คันมือนะฮะวันนี้ วันนี้ก็ก็เลยเอาพระที่ชอบมีปัญหาเยอะๆเนี่ย นะครับก็เอามาให้ดูนะครับอย่าง บางคนถ้าเล่นพระเห็นหน้าแค่นี้รู้เลยนะฮะว่าเป็น หลวงปู่อะไรนะครับเหรียญนี้คือ เหรียญเจ้าสัวนะครับของหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะฮะ องค์นี้เนื้อจะแก่ทองเหลืองนะครับเป็น เป็นพระที่ออกจะแก่ทองเหลืองคือตามประวัติเนี่ย ตามประวัติเนี่ยจะ แก่ทองเหลืองนี่จะถูก ถูกนำมา ไว้ที่วัดกัลยานะครับแต่ แต่ก็เป็นพระที่หลวงปู่บุญปลุกเสกไว้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวดูไปทีละจุดนะครับองค์นี้ แค่เห็นด้านหน้าเรา เราก็รู้แล้วนะฮะว่าเนี่ยคือ คือพื้นผิวของพระหล่อโบราณนะครับพระหล่อโบราณจะขรุขระอย่างเงี้ยนะฮะคือบางองค์ที่ ที่ ไม่ทำหุ่นเทียนไม่สะอาดก็จะตกทรายไปเยอะๆนะฮะ อย่างเงี้ยเราส่องดูเนี่ยเหมือนเหมือนเนื้อหลวงพ่อเงินเลยนะฮะซึ่งจะเป็นทองเหลืองยุค ยุคไล่เลี่ยกันฮะสองสี่กว่าๆเนี่ยนะครับนะครับดู ตรงนี้ผมเอามาให้ดูอ่า ส่วน ส่วนตำหนิอะไรก็เดี๋ยวจะบอกให้บ้างนะครับบอกให้บ้างตอนนี้ผมจะให้ท่านไล่ดูเนื้อทองเหลืองเนื้อของหลวง หลวงปู่บุญเหรียญเจ้าสัวตรงนี้ก่อนอ่าตรงนี้ก็สำคัญนะฮะตรงแขนตรงนี้นะครับผม อ่าแต่ควรดูเนื้อนะฮะต้องดูความเก่าให้เป็นนะครับตำหนิพิมพ์เดี๋ยวนี้ ของเก๊นะทำออกมาคมกริบนะฮะของเก๊มาทำคมกริบแล้วก็ เหมือนด้วยนะครับแต่ที่ไม่เหมือนคือเนื้อโลหะนะครับเนี่ยผมเอามาส่องให้ดู แขนตรงนี้ก็สำคัญนะฮะสำคัญเซียนน้อยเซียนใหญ่ก็ชอบดูตรงนี้ตรงแขนนะตรงตรงข้อกระดูกตรงนี้ก็สำคัญข้อกระดูกตรงไหนเดี๋ยวชี้ให้ดูนะฮะเนี่ย ข้อกระดูกตรงนี้นะฮะเนี่ยเนี่ยนะสำคัญเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ให้ทีละละช็อตละกันตอนนี้ผม ผมเอาดูให้ดูเนื้อก่อนนะฮะดูเนื้อก่อนนะฮะดูความขรุขระความไม่เรียบของพื้นผิวพระนะครับ นะฮะมีทองเหลืองมีคราบต่างๆนะครับดู ตรงนี้จะเริ่มเป็นส่วนของบัวละอ่า เริ่มเป็นส่วนของบัวละ มันจะมี อยู่ สองสาม จุดที่ ท่านลองไปไล่ดูคลิปของเซียนดูนะครับ เขาจะไม่ค่อยบอกนะฮะ แต่วันนี้จะมาบอก จะมาบอกให้ดูนะครับว่า ก็ผ่านมือมา หลายองค์ละ หลายองค์ละ ผ่านมือมาแล้วก็มีคนขอบูชาต่อไปนะฮะ ก็ มองจุดเดียวที่ผมจะบอกเนี่ยนะฮะ ที่ที่ไม่ค่อยจะมีใครบอกให้ท่านทราบนะครับ ว่าดูตรงจุดไหนนะครับ เดี๋ยวค่อยดูกัน ตอนนี้ให้ดูเนื้อนะครับ ไล่ดูเนื้อ อ่า เห็นอะไรหรือเปล่าครับ ตรงนี้ เห็นอะไรหรือเปล่าครับ ตรงนี้ฮะ เนี่ยเม็ดอะไรนะฮะ พวกนี้มันเป็นธรรมชาติหมดนะฮะ ธรรมชาติของการหล่อพระโบราณ ครับ นะฮะ การแตก นะฮะ แตกเนี่ยฮะ แตกของพวกแม่พิมพ์เบ้าเนี่ยฮะ มันก็เป็นส่วนสำคัญนะครับ คนที่เล่นพระดูตำหนิก็ ก็มักจะ ได้แร่นะ <laughs> ของแท้ๆ บางทีก็ตกควายนะครับ ถูกเขาหลอกเอาไปก็มีนะครับ พระแท้ๆอยู่ในมือ พอมีคนนู้นคนนี้มาทักว่าพระตัวเองเก๊ก็เสียกำลังใจนะครับ คือ ต้องไปศึกษาข้อมูลดูดีๆนะครับ พระ ทำออกมาไม่ใช่น้อยๆนะฮะ ยิ่ง ปี สองพันห้าร้อย ต้นๆนี้ ยิ่งไม่มีราคาด้วยซ้ำไปนะฮะ พระหลวงปู่บุญนะครับ ดูตรงนี้นะครับ บุ๋มลงไปนะครับ ดูเนี่ยฮะ พวก พวกหุ่นเทียนน้ำ การปั้นหุ่นเทียนครั้งแรกเนี่ย ก่อนที่เขาจะ จะหล่อเนี่ย เขาค่อยๆเอาพวกนี้นะฮะ พวกนวลดินต่างๆนะฮะ น้ำผสมน้ำขี้วัวนะฮะ มันก็จะมี กากอะไรพวกนี้นะฮะ ผสมน้ำขี้วัวเสร็จก็เอา เนี่ยฮะ ดูนะฮะ เป็นใยๆ เป็นอะไรพวกนี้ เอามาทาหุ่นเทียนก่อนรอบแรกนะฮะ การ การทำหล่อ หล่อโบราณนี้ไม่ใช่ว่าปุ๊บปั๊บเอาดินมาหุ้มหุ่นเทียนเลยนะฮะ ต้องทาเป็นชั้นๆนะฮะ อย่างน้อยสองชั้นสามชั้นนะครับ ส่วนไอ้พวกที่เซียนเขาบอกว่าตกทรายอย่างนู้นอย่างนี้นะ มันก็เป็นไปได้นะฮะ แต่ว่านั่นแสดงว่า หุ่นเทียนต้องทำแบบ พิมพ์องค์หลังๆละนะฮะ เริ่มสกปรกนะฮะ เริ่มสกปรก เริ่มมีเศษทรายเศษดินติดนะครับ แต่ถ้าองค์แรกๆเนี่ย ผิวก็จะไม่เท่าไหร่นะครับ เนี่ย แต่ธรรมชาติของ ของ ดินหุ้มเทียนต่างๆนะฮะ ในหุ่นเทียนต่างๆ ก็ต้องมีพวกนี้ฮะ สมัยก่อนเขาเอาน้ำขี้วัวมาแช่นะฮะ ผสมกับดินนะครับ พวกกากหญ้าอะไรเล็กๆเนี่ยฮะ มันก็ติดมานะฮะ กากหญ้านะฮะ เหี่ยวย่น นะฮะเดี๋ยวดูด้านหลังกันนะครับ ดูด้านหลังกัน อ่า ตัวนี้เป็นลายมือของหลวงหลวงปู่เพิ่มนะฮะ หลวงปู่เพิ่ม ท่านจะจาน ยันตัวเดียวแล้ว จานตรงกลางๆขององค์พระเลยเนี่ย ดูหลุมบ่อพวกนี้นะฮะ ดูด้านหลังนะฮะ เนื้อจะจะเหมือนกันเลยนะฮะ ท่านดูฮะ การหดการเซ็ตตัวยงใยต่างๆนะฮะ ด้านหลังเป็นยังไงด้านหน้าก็จะเป็นแบบนั้นนะครับ นี่ผมมาให้ดูเนื้อนะครับ ตรงนี้ไม่มีหูนะฮะ ถูก ถูก หลุดหรืออะไรหรือว่าตอนทำครั้งแรกเขาไม่ได้ไม่ได้หล่อหูมาแต่แรกแล้วนะฮะ ไม่ได้หล่อหูมาแต่แรกแล้วนะฮะ คือเขามาทำหูทีหลังนะครับ แต่ว่า ประเด็นสำคัญก็จะอยู่ที่ว่า อ่า ช่างเขาจะจะทำแบบไหนนะครับ คือไม่ต้องใส่ใจมากหูนะ คือส่วนทำ ทำทีหลังนะฮะ มีเล็กบ้างใหญ่บ้างนะครับ ประสานก็ไม่ได้เหมือนกัน ตรงนี้ก็จะเหมือนเคยมี องค์นี้เหมือนเคยมีหูนะฮะ แต่คงถูกตัดไปนะครับ เห็นรอยรอย รอยเชื่อมรอย ติดหูนะฮะ เนื้อทองเหลืองบางคนเขาก็บอกว่าเชื่อมเป็นหูในตัว แต่แต่มันไม่ใช่หรอกครับ มันยังเป็นข้อกังขานะครับ ใครเอาผ้ามาก็ อ่า ตรงนี้เขาบอกก่อนนะฮะ ตรงนี้นี่จะเป็นซุ้มนะฮะ ซุ้ม ถ้าเป็นพิมพ์ใหญ่นะมันจะมีพิมพ์ใหญ่พิมพ์กลางพิมพ์เล็กนะฮะ ถ้าพิมพ์ใหญ่ตรงนี้จะคมมากเลยนะ จะมีสามเส้นเลยแตกตรงซุ้มตรงเนี้ย ตรงนี้ก็จะวิ่ง ตรงนี้จะวิ่งลงตรงกลาง ตรงนี้ก็จะเฉียงขึ้น มัน ตรงนี้จะเห็นติดลางๆนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขอให้ดูเนื้อนะฮะ ดูเนื้อการหดการเช็ดตัวนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนผสมของทองแดงบ้าง นะครับ ทองแดงทองเหลืองผสมกัน อ่า ตรงนี้จึง อ้าว มาดูกันนะครับ เนี่ย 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 ท่านเห็นไหมฮะ ขีด ขีดตรงขอบสองขีดเนี่ยฮะ เนี่ย เนี่ย นี่ก็เป็นอีกจุดจ่ายตังหนึ่งนะครับ ก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องมีหรือ ไม่มีก็ได้ เราดูเนื้อไว้ก่อนนะฮะ แต่ถ้ามีก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะครับ ความจริงมันจะวิ่งตั้งแต่บนนี้ลงมา ท่านสังเกตดูนะ สอง วิ่ง วิ่งตั้งแต่บนนี้ลงมาละ บัวที่หนึ่ง บัวที่หนึ่ง บัวที่สอง ไล่ลงมาจนบางทีถึงบัวที่สามนะฮะ มันจะเห็นเป็นเส้นเลย อันนี้ผมเอามาขยายให้ดูเนื้อนะครับ อ่า และ และอีกจุดหนึ่งที่ผมบอกว่า ถ้าผมเห็นผมก็ ก็เช่าเลย นี่บัวตัวนี้นะครับ บัวตรงหัวเข่าซ้ายขององค์พระนะฮะ บัวเส้นนี้ต้อง ต้องแตกเป็นแง่มสอง สองแง่มคมๆแบบนี้นะฮะ ของเก๊จะเบอร์เบอร์ลางๆนะฮะ ของเบอร์เบอร์ลางๆ แต่นี่คมมากนะครับ แล้วการแตกนี่ฮะ แตกเป็นเส้นเป็นข้างนี้คือมันเป็น มันเป็นข้อบ่งชี้ว่าเออมันเกิดจากการหล่อหล่อหุ่นเทียนจริงๆมันแม่ แบบหุ่นเทียนมันแตกมันก็จะมีรอยน้ำแตกเยิ้มออกมาอย่างนั้นนะฮะเป็นเส้นนะฮะดูนะฮะแล้วอีกตรงจุดหนึ่งเนี่ยบัว บัวเสอันสุดท้ายขวามือเราซ้ายมือองค์พระเนี่ยฮะก็จะเนี่ยก็จะมีติ่งนะฮะมีติ่งเป็นแง่มตรงเนี้ยฮะอันนี้ อันนี้คือจุดจุดที่ผมใช้ในการซื้อขายนะ เช่ามาแล้วก็คนที่มาเช่าผมไปก็ นะฮะบัวทุกบัวทุกอันเนี่ยจะมีเส้นซ้อนนะฮะเส้นซ้อนไม่ใช่ว่าเป็นตะปุ่มขึ้นมาอย่างเดียวนะฮะ บัวหงายก็จะเหมือนมีมีการแกะพิมพ์ให้มันหงายขึ้นเนี่ย เนี่ยบัวสุดท้ายเนี่ยองค์เนี้ย เนี่ยตรงนี้ก็จะเห็นนะฮะจะมีหลายหลายองค์นะฮะที่จะติดแบบนี้เหมือนเขาทำเป็นบัวหงายฮะก็คือต้องแกะสองเส้นนะครับดู นะฮะดู แต่ที่สำคัญคืออยากให้ดูเนื้อนะครับ ดูเนื้อเนี่ยองค์นี้เก่ามากนะครับขึ้นคอ ที่ที่เอามาให้ดูนี่คือมีประสบการณ์โดยตรงเลยนะฮะ เดือนนี้ ผมเอาหลวงปู่บุญขึ้นคอนะฮะเงินเข้าเยอะมากเลยนะครับสมคำล่ำลือของ ของคำว่าเหรียญเจ้าสัวจริงๆเลยนะฮะ เนี่ยดูเนื้อเก่าสวยมากนะครับเนื้อเก่า ค้าขายคล่องนะฮะคือเงินตรงนี้ที่ว่าได้มาเดือนนี้ผมได้เงินมาเกือบแสนนะ ไม่เกี่ยวกับเงินไม่เกี่ยวกับเงินหลักนะ ไม่เกี่ยวกับเงิน ในการทำงานนะ อันนี้คือเงินเงินที่แบบได้มาง่ายๆได้งานง่ายๆนะฮะอ่าอย่างเช่น มีคนมาเช่าพระเยอะขึ้นนะฮะ อะไรอย่างเงี้ย นะครับ ก็แบ่งปันประสบการณ์นะครับองค์นี้นะครับอ่าหน้าผากยุบหน้าผากยุบตรงนี้ต้องยุบเป็นแบบเหมือนสี่เหลี่ยมผืนผ้านะความจริงมันเป็นร่องหน้า ร่องคิ้วเนี่ยแล้วพอดีเราเนี่ยคิ้วเขาจะตัดเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยจะดูเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเฉียงขึ้นด้านขวามือเราเนี่ยนะฮะ หูตรงนี้ มีติ่งแหลมจะมีบ้างไม่มีบ้างก็ได้มันมี ทั้งมีติ่งแบบไม่มีติ่งนะฮะแต่ เดี๋ยวค่อยไปศึกษาเอาแล้วกันนะครับเรื่องตำหนิพิมพ์นะครับก็ใครอยากเล่นตามเซียนก็ดูตำหนิพิมพ์ไป ใครอยากเล่นตามเงาเซียนก็ดูเนื้อไว้นะครับแล้วท่านจะจะได้พระดีๆอีกเยอะเลยนะครับถ้าท่านดูเนื้อเก่าเป็น นะครับ ได้องค์ครูสักองค์หนึ่งแล้วท่านไปตรงไหนนะฮะท่านจะได้พระในราคาที่ไม่แพงเลยอย่าไป เชื่อเยอะนะฮะเซียนเช่ามาองค์ละล้านละล้านมันมันเวอร์ เช่ามาทำอะไรเยอะแยะ เห็นบอกว่าเช่าทุกเดือนเดือนละล้านละล้านแล้วคุณไปปล่อยให้ใครอ่ะ มันขายง่ายกว่าทองขนาดทอง ทองคำซื้อง่ายขายง่าย บาทละสามหมื่นก็ยังไม่อยากจะซื้อกันเลยนะฮะ นะฮะ ผมผ่านประสบการณ์พวกนี้มาหมดแล้วฮะมันอย่าไปเชื่อนะครับ เขามาหาและซื้อเราถูกแน่นอนชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ยืนยันเลยฮะองค์ สี่ห้าพันองค์ละหมื่นนะฮะ สี่ห้าหมื่นยิ่งเขามีมีออเดอร์สั่งมานะยิ่งมีออเดอร์สั่งมาว่าต้องการเหรียญรุ่นนั้นรุ่นนี้ ต้องการบ้าแบบนั้นแบบนี้เขามาเจออย่างเงี้ยอย่างสมมติว่าผมจะปล่อยสองหมื่นเนี่ย เขาเอาทันที แต่ถ้าเขาไม่มีออเดอร์เขาไม่เอาหรอกฮะ เขาไปเขาเงินเขาก็จมอยู่ที่นั่นเขาไปปล่อยใครไม่ได้นะครับไม่ใช่ว่าจะขายง่ายเหมือนเหมือนทองนะครับ ขอท่าน ขอแค่ท่านมีความศรัทธานะครับ ทุกวันนี้เราเราไปยึดติดกับว่า พระแท้แท้ที่เซียนนะครับมันไม่ใช่นะฮะพระแท้ก็คือพระแท้นะครับ เราไปยึดติดกับพระแท้ต้องอยู่ที่เซียนไปไปมามาเนี่ย พระแท้กลายเป็นพระเก๊เพราะอะไรเพราะไปยึดติดกับคนไง ทั้งๆที่พระแท้ๆก็คือพระแท้ๆนะแต่พอคนคนหนึ่งที่ได้ขึ้นชื่อว่าเซียนบอกว่าเก๊อ้าวพระพระแท้กลายเป็นพระเก๊ทั้งนั้นเลย นะฮะ ท่านต้องมีข้อมูลและศึกษาด้วยตัวเองนะฮะ เราเราก็กินข้าวเหมือนเขาเขาก็กินข้าวเหมือนเราทุกอย่างนะฮะความรู้บางคนเล่นพระระดับปริญญาโทปริญญาเอกนะครับแต่ไปเชื่อ คนที่อุปโลกตัวเองขึ้นมาเป็นเซียน ทั้งๆที่ตัวเองก็มีความรู้นะฮะก็วิเคราะห์เอาเองครับอันไหนเก่าอันไหนใหม่เราดูด้วยตาเราได้นะครับ เราดูด้วยตาเราได้อย่างเงี้ยเก่าไหม อย่างนั้นมันใหม่ไหม เดี๋ยวผมจะเอาเอาพระเก๊ให้ดูนะเดี๋ยวผมนี่นี่เรื่องพระเก๊ เนี่ย ดูไหมฮะมันไม่เหมือนกันนะฮะ มันมีความเหี่ยวแต่มันไม่ ไม่ไม่เหมือนกันนะครับมันจะไม่มีธรรมชาตินะครับผม เนี่ยดูดูไปนะครับผม ก็พุทธคุณเรื่องโชคลาภนะครับเรื่องทำให้ค้าขายร่ำรวยหรือว่าเรื่อง คางต้องแหลมนะฮะคางต้องแหลมหลวงพ่อ บุญเหรียญเจ้าสัวเนี่ยท่าน ถ้าถ้าได้ถ่ายองค์จริงอ่ะท่านหงายขึ้นอย่างเงี้ยคางท่านจะแหลมเลยนะครับเป็นร่อง เนี่ยเป็นร่องลึกนะฮะจมูกยาวๆนะฮะ ก็ลองพิจารณาดูนะครับไม่ไม่ไม่ชี้แนวทางว่าเก๊หรือแท้จะมามาบอกแค่ว่าเก่าหรือไม่เก่าแค่นั้นเองนะครับผมก็ดูไป มีอีกเยอะนะครับ การดูพระนะครับ การดูพระ ถ้าดูตำหนิอย่างเดียว ก็ดูยากนะครับ ดูยาก ถ้าดูเนื้อเก่านี่ส่องแวบเดียว รู้ว่าเก่าว่าใหม่ก็ซื้อได้เลย ถ้ามันไม่ได้ขายเป็นองค์ละสิบล้านเหมือนเขาว่า องค์ละล้านสองล้านเหมือนเขาว่านะ ผม ผมก็เช่ามา ครับ แต่ยังไงก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่าลืมนะครับ พระคุณอะไรก็สู้พระคุณพ่อพระคุณแม่ไม่ได้นะครับ ตราบใด ท่านยังอดอดอยากอยากอยู่ แล้วเราก็อย่าหวังเลยครับ ว่าเราจะมีกินมีใช้นะครับ ต้องให้พระอรหันต์ได้อยู่ได้กินได้ใช้นะครับ พ่อแม่เรานะฮะ บุญกุศลหนุนนำชีวิตเราก็จะราบรื่นนะครับ มีอยู่มีกินนะฮะ อันนี้คือผม ผมยึดถือของผมนะ แม้แต่วันเกิดเนี่ย บางคนวันเกิดของตัวเองเนี่ย โทรหาเพื่อนมาเลี้ยงฉลอง สังสรรค์ดื่มเหล้า แต่ลืมคนที่ให้กำเนิดคุณไปเลยนะฮะ คุณต้องเปลี่ยนแนวคิดใหม่ ผม ผมไม่ได้ว่าผมดีนะ ผมทำทุกครั้งตั้งแต่ผมจำความได้ว่า พอถึงวันเกิดของผมปุ๊บ ตื่นเช้ามาผมจะโทรหาแม่เป็นลำดับแรก แล้วผมจะขอขอบคุณ แม่ที่ ตั้งท้องแล้วก็ให้ผมออกมาอย่างรอดปลอดภัย เบ่งหนุ่มหน้ามนคนหน้าตาดีออกมานะฮะ <laughs> ผมก็ ผมก็จะพูดอย่างเงี้ย ขอบคุณแม่นะฮะ มีตังก็โอนให้แม่เป็นของขวัญนะฮะ วันเกิด ไม่ใช่ของขวัญวันเกิดผมนะ ของขวัญต้องเอาไปให้แม่นะครับ ต้องไปขอบคุณแม่ที่ให้เราเกิดมานะฮะ ผมจะส่งตังให้บ้างนะฮะ แม่วันนี้อยากกินอะไร นะฮะ แม่ขอบคุณแม่ที่ อ่า ตั้งท้องผมมานะครับ ผมก็จะพูดอย่างนี้เป็นประจำ ตั้งท้องผมมาให้ผมเติบโตแข็งแรงมาเงี้ย ผมส่งตังให้แม่นะ พอ ซื้ออยากกินอะไรก็ซื้อ อยากใช้อะไรก็ใช้ ไม่ ไม่จำเป็นว่าต้องให้เยอะหรือว่าให้น้อยนะฮะ ก็ อยู่ที่กำลังของเรานะครับ พอเราให้ปุ๊บแม่เนี่ยจะอวยพรเลย ขอให้ลูกได้สิบเท่าพันเท่าที่ส่งเงินให้แม่นะ คำอวยพรดีๆแม่จะอวยพรให้หมดนะฮะ นั่นคือยิ่งกว่าคำอวยพรของพระ หรือพระเครื่องพระพุทธคุณใดก็ไม่สู้คำอวยพรของแม่นะครับ ถ้าใคร ลองทำตามดูนะครับ อย่า อย่าเห็นแก่เพื่อนจนลืมพ่อลืมแม่นะครับผม วันเกิดเราพ่อแม่เจ็บปวดสาหัสพ่อก็เฝ้าอยู่หน้าห้องนะฮะ ใครเคยมีลูกก็จะรู้นะฮะ <laughs> วันที่เมียจะคลอดนะเป็นยังไงนะครับ ก็ต้องไปเฝ้านะครับ หัวอกพ่ออยากเห็นหน้าลูกนะฮะ แม่ก็เจ็บท้องอยู่ในห้องคลอดนะครับ พอถึงวันเกิดปุ๊บโทรหาเพื่อนกินเหล้าเมายานะครับ ลืมคนที่ให้กำเนิดตัวเองมานะครับ ตรงนี้ก็ ลองปรับเปลี่ยนดูนะครับ ใคร ใครลองทำดูได้ ผมไม่ได้ว่าผมดีหรอกครับ แต่ผมก็เอาเอาแนวทางที่ผมทำมาตลอด คิดว่ามันเป็นสิ่งดีด้วยแหละครับ ถ้าใครใครเห็นด้วยก็ก็ลองทำ ใครไม่เห็นด้วยก็ไม่ต้องด่านะครับ ก็ด่าในใจก็ได้นะครับผม ตรงนี้ตรงนี้เป็นข้อเท็จจริงที่ผมทำมาตลอด ผมได้เงินได้ทองมาส่วนเกินเนี้ย ผมอย่างสมมติว่าผม ผมมีคนมาแบ่งเช่าพระไป ผมให้แม่ผมนะ อย่างน้อยแม่ผมต้องได้กินนะครับ บางทีแม่ก็บอกส่งมาทำไม แม่มีอยู่ แม่มีอยู่ก็ส่วนของแม่ดีเนี่ย ผมอยากให้ <laughs> ใช่ไหมฮะ ผมอยากให้ ไม่ถามด้วย ผมโอนเข้าบัญชีปุ๊บ ผมผมถึงบอก ผมก็บอกแม่ไปกดเอาตังค์มาใช้นะ แค่นี้ดูรอยตะไบด้วยนะครับ รอยตะไบต้องเก่านะฮะ โอเค คลิปนี้บ่นเยอะนะฮะ น้ำลายแห้งแล้วนะครับ ผมก็ขอให้พระพุทธคุณ พระธรรมคุณ พระสังฆคุณนะฮะ หนุนนำชีวิตของทุกๆท่านนะครับ ที่คิดดี ทำดี ก็ขอให้มีความเจริญรุ่งเรือง คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะครับผม สวัสดีครับ